เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราก็จะไปเล่นเกม Slot Dragon Tiger กันนะ เป็นเกมของค่าย พี จี ครับ วันนี้ก็เอาทุนมาเยอะหน่อยนะพี่ๆนะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุน เจ็ดหมื่น จะแตกมากน้อยจะแค่ไหนนะสำหรับวันนี้ อือหือไปกดแบบเทอร์โบไปเลย มา อือหือ อือหือเวเกอร์อืมอ้าวมาแล้ว จัดไปครับดอกนี้ บอกเลยวันนี้อยากแตกแสนนะเลยเอาทุนมาเยอะหน่อยนะนั่นไงเงินแสนมาแล้วเงินแสนมาแล้ว ไปครับ เงินแสนมาแล้วพี่ๆเงินแสนมาแล้ว อือหือมา สวยงาม ไปอ่ะคูณสองไปนั่นแหละอือหือ แสนเป๊ะๆ อือหือไม่ถึงหนึ่งนาทีแตกแสน อะไรกันครับเนี่ยเกมนี้นะครับเป็นเกมของค่าย พี จี นะพี่ๆนะเป็นเกมเก่านะ ไม่ใช่เกมใหม่นะเป็นเกมเก่านะที่แบบบางคนก็รู้จักนะแบบบางคนก็ไม่รู้จักกันอืม ไปครับ จัดกันไปสวยๆนะพี่ๆอ้าวเยเก้เริ่มหมดอีกแล้วดูงี้น่าจะถอนตั้งแต่แรกเยเก้แตกแสนมาแล้วอะอืมทำไงวะ สวยงาม สวยจ้ะ อือหือดอกนี้ สวย ไปครับ อือหือ มา ใส่กันต่อใส่กันต่อ เอาให้สุดนะพี่พี่เอาให้สุดนะ อือหือรู้เรื่อง ไปต่อเลย ยังอือหือเดี๋ยวเก้ไม่มาว่ะ มาดิ มาต่ออือหือเดี๋ยวเก้อือถ้ามังกรทองลงนะโอ้โหไม่ต้องคิดเลยอ่ะพี่พี่ มังกรทองหรือเสือทองก็ได้นะแบบโอ้โห รู้เรื่องอ่ะ แล้วถ้ายิ่งลงสองช่องแม่งคูณสองเข้าไปอีก อืมมาครับ สายกันต่อเอาให้คุ้ม ไปครับสวยงาม ไปกันต่อเลยนะพี่ๆนะ อือหือสวยดอกนี้ คูณสองไปห้าหมื่น อือหือมา ขอต่อหน่อยแล้วก็ขอบวกแสนบวกแสนเอาเอาแสนขึ้นมาแค่นั้นพอเอาแสนขึ้นมา เอาแสนขึ้นมาเอาแสนขึ้นมาเอาแสนขึ้นมา ห้าหมื่นไปเออ มาครับ แสนเกือบได้คืนแล้วนะแสนเกือบได้คืนแล้วพี่ๆเกินดิอย่างเงี้ยเกินดิเกินดิครับเกินดิครับรออะไรล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาพี่ๆไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันลาไปที่กำไรหนึ่งแสนสามหมื่นบาทขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร bet เท่าไหร่ทุนยังไงคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณพี่ๆที่รับชมเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้ลาไปเพียงนี้สวัสดีครับ